อันนี้เป็นต้นคล้อนะครับ ต้นคล้อ พุ่มสวยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีอยู่จำนวนหลายต้นเลยนะครับ ในอุทยานศรีเทพนะครับ มีหลายต้นเลย นี่เป็นประดู่ป่านะครับ ประดู่ป่า ต้นใหญ่มากเลยนะครับ สูงมาก ความสูงนี้น่าจะประมาณ 40 เมตรได้นะครับ มีอยู่หลายต้นเลยนะครับ ตรงนี้เป็นต้นตะแบกนะครับ ต้นตะแบก ทรงพุ่มสวยทีเดียวนะครับ แต่ช่วงนี้เลยช่วงที่ ดอก ร่วงหมดแล้วนะครับ ดอกร่วงหมดแล้ว เป็นต้นตะแบกนะครับ สูงประมาณสัก 20 เมตร ถึง 25 เมตรนะครับ ทรงพุ่มสวยทีเดียวครับ ถัดไปนะครับต้นนี้นะครับ ก็คือประดู่ป่านะครับ ต้นตรงสูงมากเลยนะครับ ประมาณ 40 เมตรได้นะครับต้นนี้ ลำต้นตรงดีทีเดียวนะครับ ตอนนี้เรา พามาดูต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งขนาดใหญ่สะดุดตาเราทีเดียวนะครับ แล้วก็แปลกตาเลยนะครับ ไม่เคยเห็นเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าต้นนี้เรียกว่าต้นอะไรนะครับ เข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ต้นไม้ต้นนี้เรียกว่า ทองหลางป่านะครับ ทองหลางป่า หรือชื่ออื่นนะครับ ก็คือทองหลาง ทองมีดขูด ทองบกนะครับ ขนาดใหญ่มากเลยนะครับ ขนาดประมาณ2 คนโอบนะครับ ลักษณะลำต้นสวยมากเลยนะครับ